ถ้าพูดถึงแบรนด์ละมุนเนี่ยก็คือไม่มีแม่ๆคนไหนไม่รู้จักหรอกก็คือบอกตรงๆว่าน้องมิวนิกเนี่ยเป็นคนที่ทานข้าวยากมากเราเป็นคนแบบเรียกเองเนาะว่าเป็นวิตามินกินเก่งช่วยเรื่องของการเจริญอาหารเอ้ยทานง่ายทั้งคู่เราเคยลองชิมของน้องมาแล้วเนาะ
มามี๊มีของมาส่ง
Hi กลับมาพบกับแม่หยกจาก channel Charcoal Tofu กันอีกแล้วนะทุกคนก็วันนี้เราขอมาพูดเรื่องของอาหารเสริมของน้องมิวนิกกันบ้างดีกว่าเพราะว่าช่วงนี้คือมีแม่ๆเนี่ย DM เข้ามาเยอะมากๆมาถามว่าแม่หยกคะเอาแบบวิตามินเสริมเอาอาหารเสริมอะไรให้น้องทานบ้างวันนี้เราก็เลยขอมาเปิดให้แม่ๆดูดีกว่าว่าสิ่งที่เราให้น้องทานเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะมาเลยดีกว่า2ตัวเนี้ยก็คือจะเป็นอาหารเสริมจากทาง Lamoon Vita เนาะซึ่งแม่หยกเชื่อว่าถ้าพูดถึงแบรนด์ละมุนเนี่ยก็คือไม่มีแม่ๆคนไหนไม่รู้จักหรอกไม่ว่าจะเป็นแบบถุงเก็บน้ำนมอุปกรณ์แบบผ้าคลุมปั๊มนมกระเป๋าเก็บความเย็นหรือว่าจะเป็นพวกแบบเซตอุปกรณ์ทำความสะอาดไม่ว่าจะเป็นน้ำยาล้างขวดนมก็ดีน้ำยาเช็ดเสื่อรองคานหรือว่าสบู่อาบน้ำเด็กหรือน้ำยาแบบซักผ้าเนาะก็มีหลายอย่างมากๆเราเชื่อว่าคุณแม่ๆหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะผ่านแบบการใช้งานของแบรนด์ละมุนมาแล้วแหละก็แบรนด์เนี่ยก็เป็นแบรนด์หนึ่งในดวงใจของมามิหยกเลยเดี๋ยววันนี้เรามาเปิดให้ดูดีกว่าว่าน้องมิวนิกทานอะไรของ Lamoon Vita บ้างเนาะก็คือทางละมุนเนี่ยเขามีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมให้น้องๆเนาะที่ช่วยทั้งแบบเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกายน้องแล้วก็ยังช่วยทำให้เจริญอาหารอีกด้วยเลิศมากๆเลยเดี๋ยวมาเริ่มที่ตัวแรกกันก่อนตัวนี้ก็คือจะเป็น Immushi เนาะตัวนี้ก็คือจะเป็นแบบสารสกัดจากเห็ดเลยแล้วก็ตัวนี้ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้น้องดีมากๆเพราะว่าช่วงนี้โรคภัยต่างๆเยอะมากใช่ไหมคุณแม่แล้วก็ยังมีแบบโรคหวัดเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยก็คือมีหลายโรคแม่หยกก็เลยเลือกผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาเป็นตัวช่วยให้น้องมิวนิกทางแบรนด์เนี่ยเขาเคลมว่าตัวนี้ก็คือถ้าทานแล้วจะช่วยลดโอกาสการติดเชื้อจากโรคหวัดได้แล้วก็ถ้าบังเอิญน้องๆติดหวัดขึ้นมาอย่างเงี้ยเขาก็จะช่วยให้ร่างกายเนี่ยสามารถฟื้นฟูตัวเองได้เร็วขึ้นกว่าเด็กที่ไม่ได้ทานด้วยแล้วก็ในตัวเนี้ยเขามีสารสกัดที่น่าสนใจหลายตัวมากเลยคุณแม่คือเขาก็จะมีแบบนี้มาให้เนาะแล้วก็เรารู้สึกว่าตัวหลักๆเลยเนี่ยที่เขาอะใส่มาแล้วน่าสนใจเลยตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวของเห็ดชิตาเกะเนาะตัวเนี้ยมีคุณสมบัติในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแล้วก็แบบสามารถดักจับไวรัสเพราะว่าเขาบอกว่าคือเขาอะใช้เห็ดชิตาเกะที่เป็นแบบ Helix Shape เนี่ยก็คือจะสามารถมีประสิทธิภาพในการดักจับไวรัสได้มากกว่าเห็ดชิตาเกะทั่วไปถึง75เท่าเลยก็คือแบบเยอะมากๆเลยใช่ไหมทุกคนตัวต่อมาที่น่าสนใจเลยเนี่ยก็จะเป็นตัวของ Acerola Cherry ซึ่งตัวนี้ถ้าเป็นคุณแม่ๆที่แบบว่าทานวิตามินเสริมทานอะไรอยู่แล้วก็น่าจะรู้จักอยู่แล้วแหละเพราะว่าตัว Acerola Cherry เนี่ยก็คือโด่งดังมากก็คือเขาอะให้วิตามินซีที่สูงมากสูงแบบกว่าผลไม้อื่นๆไม่ว่าจะเป็นส้มหรืออะไรก็แล้วแต่ไปแบบหลายเท่าตัวเลยทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยเขายังช่วยลดโอกาสของการเกิดการเป็นหวัดด้วยหรือว่าแบบโอกาสการเกิดภูมิแพ้เนาะสองตัวนี้ก็คือเลิศแล้วใช่ไหมตัวที่3ก็คือจะเป็นตัวของ Elderberry ตัวนี้ก็คือตัวที่จะช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้น้องแบบถ้าเกิดบังเอิญน้องไม่สบายหรืออะไรเงี้ยตัว Elderberry เนี่ยก็จะช่วยให้น้องหายป่วยได้เร็วขึ้นด้วยเขามีงานวิจัยเนาะแม่ๆว่าเด็กที่ทาน Elderberry ตอนป่วยกับเด็กที่ไม่ได้ทานเนี่ยเด็กที่ทานเนี่ยก็คือจะสามารถแบบหายป่วยได้ใน4วันในขณะที่เด็กที่ไม่ได้ทานเนี่ยก็คือใช้เวลาถึง8วันเลยกว่าจะหายป่วยก็คือเลิศมากทุกคนแล้วก็อีก2ตัวที่เขาใส่มาให้ด้วยเนี่ยก็คือจะเป็นวิตามินซีแล้วก็ zinc gluconate เนาะก็คือดีม มากๆ แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยถ้าคุณแม่แม่ถามว่าตัวเนี้ยตัว Immushi ตัวเนี้ยเหมาะกับใครบ้างเนาะเรารู้สึกว่าเขาอะเหมาะกับเด็กที่แบบค่อนข้างป่วยบ่อย หรือว่าเป็นโรคภูมิแพ้อย่างเงี้ยก็สามารถทานได้เลย หรือว่าคุณแม่คนไหนที่อยากแบบว่าเสริมตัว Immushi ให้น้องเนี่ยก็สามารถทานได้เหมือนกัน ก็จะเป็นการสร้างระบบภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นให้กับน้องด้วยนั่นเอง มาพูดถึงอีกตัวหนึ่งกันบ้างดีกว่า อีกตัวหนึ่งที่เราให้น้องมิวนิกทานทุกวันเนี่ยแล้วก็แบบรู้สึกว่าเห็นผลแล้วก็คืออยากมาเล่าต่อ ก็คือตัวนี้เนาะเป็นตัว Yummi-O ตัวเนี้ยเรียกง่ายๆเนี่ยก็คือเหมือนเราเป็นคนแบบเรียกเองเนาะว่าเป็นวิตามินกินเก่ง เพราะว่าคือส่วนตัวที่บ้านเนี่ยก็คือบอกตรงๆว่าน้องมิวนิกเนี่ยเป็นคนที่ทานข้าวยากมาก ยากแบบกิน2คำคายทิ้ง กิน3คำคายทิ้งอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็เหนื่อยเหมือนกัน แล้วก็วันหนึ่งอย่างเงี้ยก็คือกินข้าวนิดเดียวแล้วเราก็ต้องทิ้งทุกวันเลยเนาะมันก็คือแบบเป็นอะไรที่แบบแม่อย่างเราก็คือแบบหนักใจนิดนึง แต่ว่าคือโชคดีมากที่มาเจอตัวเนี้ยก็เลยแบบเอ้ยก็ลองให้เขาทานดูก็ไม่ได้เสียหายนี่ เพราะว่ายังไงก็ไม่กินข้าวอยู่แล้ว ลองกินดูเผื่อแบบอาจจะกินข้าวดีขึ้น สิ่งที่แปลกมากคุณแม่แม่ก็คือว่าน้องมิวนิกเนี่ยกินข้าวหมดจานทุกวัน หลังจากกินอันนี้ไปประมาณขวดนึงก็แปลกดีเนาะทุกคน แล้วก็ตัวเนี้ยเขามีประโยชน์ในการแบบช่วยเรื่องของการเจริญอาหาร เพราะเขามีตัว L-lysine ตัว L-lysine เนี่ยคืออะไรหลาย ๆ คนอาจจะงงใช่ไหมตัวเนี้ยก็คือกรดอะมิโนจำเป็นที่ร่างกายต้องการได้รับ แต่อย่างหนึ่งที่ร่างกายไม่เคยบอกเราก็คือว่าร่างกายไม่สามารถผลิตตัวกรดอะมิโน L-lysine ตัวเนี้ยออกมาเองได้ ซึ่งตัวเนี้ยมีประโยชน์ก็คือว่าเขาจะทำให้น้องอะอยากอาหารมากขึ้นนั่นเอง เรารู้สึกว่าเอ้ยก็ดีนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมตัวต่อมาเลยเนี่ยที่เราว่าน่าสนใจไม่แพ้กันเลยก็คือจะเป็น Amino Complex เนาะตัวเนี้ยก็คือจะเป็นตัวที่กระตุ้นการหลั่ง growth hormone ให้น้องนั่นเอง ซึ่งจะทำให้น้องเนี่ยสามารถแบบเติบโตได้แค่อย่างแข็งแรงสมวัยเลย แล้วก็ทุกคนเราจะบอกว่าเขาไม่ได้มีแค่ตัวกรดอะมิโน2ตัวที่เราพูดมาเนาะเขายังใส่มาอีกหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน C E B1 B2 B3 B5 B6 B7 B9 B12 แล้วก็วิตามิน D ด้วย ก็คือใส่วิตามินมาเยอะมากจ้ะเรียกว่าเป็นแบบวิตามินรวมเลยก็ได้ แล้วตัวสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็คือตัว zinc gluconate เนาะก็จะเหมือนกับตัวนี้เลย ก็คือเขาจะช่วยให้ร่างกายสามารถดูดซึมวิตามินได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง ยิ่งเหมาะกับน้องเลยเนาะทุกคนอ่ะแล้วแม่ๆก็น่าจะถามแล้วว่าตัวเนี้ยเหมาะกับใครบ้าง เรารู้สึกส่วนตัวเลยนะ เรารู้สึกว่าน่าจะเหมาะกับน้องที่กินข้าวได้น้อย แล้วก็น้ำหนักน้อยกว่าเกณฑ์อย่างเงี้ยหรือว่าแบบน้องที่ทานข้าวแบบเดิมๆซ้ำๆแล้วเริ่มมีอาการเบื่ออาหารอย่างเงี้ยก็สามารถทานได้เหมือนกัน ซึ่งวิธีกินของทั้งสองตัวเนี้ยคุณแม่ง่ายมากๆ ในขวดเนี่ยพอแกะออกมาใช่ปะเขาก็จะมีถ้วยตวงแบบนี้มาให้ ซึ่งเขาจะเขียนมาเลยแบบ 2.5 50 15 20 เขาอะจะบอกเลยว่าน้องน้ำหนักเท่าไหร่ควรจะกินเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ละกันใครควรจะกินเท่าไหร่บ้างเนาะเวลาเทอย่างเงี้ยก็คือแบบเขย่าขวดนิดนึงใช่ไหมแล้วเราก็เทได้เลย อย่างน้องมิวนิกเนี่ยก็คือยังอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องกินแค่ 5 ml อยู่ ก็เทอย่างเงี้ยทุกคน เทได้เลย ก็เนี่ยประมาณเนี้ย 5 ml ก็ไม่ได้เยอะน้องก็มิวนิกก็ทานได้ง่ายๆเลย แล้วก็แบบว่าเรารู้สึกว่าก็ตอบโจทย์นะ เพราะว่ารสชาติเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีความขมมีความอะไรเลย ก็อร่อยแหละ เอาจริงๆ เพราะว่าอย่างเราอย่างเงี้ยเรายังชอบเลย ตัวที่เป็น Yummi-O เนี่ยรสชาติจะเป็นโกกีวีเนาะส่วนตัว Immushi เนี่ยจะเป็นรสเบอร์รี่ ก็คือเอ้ยทานง่ายทั้งคู่เราเคลมเพราะว่าเราอ่ะเคยลองชิมของน้องมาแล้วเนาะก็ชอบจริงๆ ถึงมาแบบแนะนำให้คุณแม่ๆเนาะถ้าใครที่สนใจอยากสั่งซื้อ Lamoon vita เนี่ยทั้ง2สูตรเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อได้ทาง Line Official Account ของทางละมุนเลยเนาะแล้วเราจะขึ้นไว้ให้ก็คือ @lamoonbaby ตรงนี้เนาะหรือถ้าใครที่ไม่สะดวกแบบสั่งจากทาง Line Official เขาเนี่ยก็หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็น P&F Pharmax หรือว่า iCare วิตามินขับแล้วก็ Superdrug เนาะแล้วก็ห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยคุณแม่ๆก็คือหาซื้อได้หลายที่มากๆสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็อย่าลืมไปแวะดูแวะซื้อแบบมาลองให้น้องทานดูเนาะใครที่ทานแล้วน้องเป็นยังไงกันบ้างก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันข้างล่างนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย